ดู โอ้โห มีความแบบว่า ชีสเยิ้มอะ ดูความชีสเยิ้ม คุณแม่ก้นครัวจะพาเข้าครัวมาทำขนมปัง ชีส แปดดิงเนาะ ซื้อมาสองห่อแต่ว่าคงจะได้ใช้ห่อหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะย่อสูตรลงมานะคะ สำหรับแม่แม่บ้านไหนที่แบบทำให้ลูกกินเฉยๆ ไม่ได้ทำเยอะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูสูตรกันง่ายๆแม่ เป็นนมนะคะ นมจืด อันนี้อุ่นเรียบร้อยแล้วนะ เป็นนมอุ่น ใส่น้ำไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ถ้าร้อนเกินเดี๋ยวยีสต์เขาจะตายได้นะ ใช้เป็นช้อนชาอย่างนี้ก็แล้วกันทุกบ้านมีนะคะ ช้อนคนกาแฟอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้ขอใช้แบบอุปกรณ์ง่ายๆที่ทุกบ้านมีนะคะ เวลา ถ้าจะมีใครทำตามก็คือ ง่ายเนาะ standard มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราใช้แก้วไหนตวงน้ำเราใช้แก้วนั้นตวงแป้งนะคะ เวลาตวงมันจะได้แบบ น้ำหนักมันจะได้ balance กันอย่างนี้เนาะสำหรับแม่บ้านไหนที่ไม่มีตาชั่งนะ ไม่มีตาชั่งแบบเป็นกรัมอะไรอย่างเงี้ยแม่ ครึ่งนึงแล้วก็น้ำครึ่งนึงนะคะ เป็นอุ่นๆนะแม่นะ เป็นอันนี้เป็นยีสต์ค่ะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อ ซื้อมาใช้ไม่หมดเอาเข้าตู้เย็นไว้นะ แช่ช่อง freeze ไว้นะคะสำหรับยีสต์ อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลนี่เป็นอาหารของยีสต์นะ ขาดไม่ได้ค่ะ เราจะใส่ไป สักประมาณสองช้อนชา ถ้าใส่น้ำตาลเนี่ยยีสต์เนี่ยจะขึ้นฟูดีนะคะ ใส่ยีสต์ไป หนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาครึ่ง ใส่ไปเลยค่ะ ในแก้วเนี้ยจะมีแค่ยีสต์แล้วก็นมอย่างเดียวนะ อย่าเพิ่งใส่เกลือค่ะ เพราะว่าเกลือนี่เขาจะมีสารที่ไปฆ่ายีสต์เนาะ ไป anti กับยีสต์ เราจะไม่ใส่รวมกัน ประมาณนี้นะคะ พักไว้ก่อน ถ้ายีสต์เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้ายังไม่ตายเนี่ย เวลาแม่ใส่ไปมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ จะเกาะกันเป็นแผ่นอย่างนี้นะ ถ้ายีสต์ไหนที่มันแบบใช้ไม่ได้หรือยีสต์ตายเนี่ย เขาจะลงไปข้างล่างก้นนี้นะคะ แล้วน้ำก็จะใส จะไม่มีขึ้นลอยเป็นแพอย่างนี้นะ เทคนิคง่ายๆก็คือแบบใส่น้ำตาลลงไปด้วย แล้วน้ำกับนมเนี่ยห้ามร้อนเกินไป ถ้าร้อนเกินไปมันจะทำให้ยีสต์ตายได้นะคะ มีแค่นี้เองง่ายๆแม่ ทำขนมปังไม่มีอะไรเยอะค่ะ มา แล้วทีนี้พักก่อน เรามาผสมแป้งกัน นี้น้องจะใช้เป็นขนมปัง แป้งขนมปังนะคะ นี่ high protein นะ บ้านไหนไม่มี high protein ใช้นี่ได้ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ทำขนมปังออกมาอร่อยเหมือนกัน นะคะ แต่วันนี้จิน มีเอ่อแป้งขนมปัง high protein นะคะ จินก็จะใช้ แบบนี้นะ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็อยากจะใช้ให้หมดค่ะ ใส่ไป หนึ่งนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะ สูตรนี้เป็นแบบย่อสูตรละ สองถ้วยตวงค่ะ ใส่มีสักประมาณ สักสามร้อยกรัมได้นะ สามร้อยกรัมที่กะกะนะคะเพราะว่านี่เป็นแป้งหนึ่งกิโลนะแล้วจินทำไปแล้วนะคะที่เหลือนี่เราจะไว้ทำเป็นแป้งนวลนะคะเวลานวดแป้งเราก็ ใช้ไม่ให้มันติดมืออะไรประมาณนี้นะคะเราจะตักมาสองถ้วยตวงก่อนนะ ถ้าเวลาเอามานวดมันเหลวเกินไปหรืออะไรเกินไปเราค่อยเติมแป้งได้นะคะ ใส่เกลือ แต่จะไม่เทไปโดยตรงที่ตรงกลางของ แป้งนะคะ จะเทที่ขอบๆเดี๋ยวมันไปโดนยีสต์เนาะ ใส่เกลือเพิ่มรสชาติ เนยนี่เราจะใส่ในขั้นตอนหลังนะคะขอเป็นไข่ เบอร์เล็กก็ได้ค่ะ เบอร์เล็กก็ได้เบอร์ใหญ่ก็ได้นะหนึ่งฟอง แล้วเราจะใส่ olive oil ขวดนี้จินซื้อที่ราคาอ่ะตีไปเลยเนาะสามสิบริงสามสิบริงนี่ใช้ได้คุ้มมากนะแม่จะบอกให้ว่าใช้มาปีกว่าแล้วอะ คือมันยังใช้ได้อยู่นะ ยังไม่หมดอายุนะคะ ปีกว่าใช้มาถึงตอนนี้แม่คุ้มมากขวดหนึ่งสามสิบริงคุ้มกว่าซื้อขวดเล็กเอาจริงๆ เทไปตรงกลาง ประมาณ สามช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะสามช้อนโต๊ะเนาะ ช้อนที่เราตักข้าวกินนะแม่ช้อนแกงช้อนที่เราตักข้าวกินอ่ะนั่นแหละเอามาตวงได้นะคะ สามช้อนโต๊ะถ้าเราทำเยอะเราก็เพิ่มสูตรไปอีกค่ะคูณสองแค่นั้นเองง่ายๆยีสต์เขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะแม่เห็นไหมเขาจะลอยเป็นแพอย่างนี้แหละค่ะ กลิ่นยีสต์ก็คือมาแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจินจะเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปใน แป้งโดของเรา เสร็จแล้วก็จะใช้มือค่ะ จินจะชอบใช้มือในการนวดแป้งมากกว่าใช้เครื่องตีเพราะว่า มันได้สัมผัสแป้งแล้วเราจะรู้ได้ว่าแป้งเขา แข็งหรือเขาแห้งเกินไปนะคะเพราะบางสูตรมันก็ไม่ได้เป๊ะๆอะไรขนาดนั้นเนาะเวลาเราตวงน้ำตวงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีจินก็ไม่ชอบที่จะใช้ตาชั่งมาตวงนะคะรู้สึกว่าขี้เกียจล้างถ้วยนะขี้เกียจเอามาตวงเอามาชั่งให้มันยุ่งยากนะคะจินก็จะใช้เนี่ยค่ะมือเรานี่แหละแม่ คนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะใช้เป็นถ้วยตวงอย่างนี้นะเป็นแก้วมาตวงเป็นถ้วยมาตวงอย่างนี้จะรู้สึกว่ามันง่ายกว่ากันนะคะ มันสะดวกเราเนาะสะดวกแบบไหนก็ทำอย่างนั้นอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนวดไปเลยค่ะ นวดไม่นานนะคะแม่ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดนาทีสิบนาทีประมาณนี้นะ นะคะ สูตรนี้ไม่รู้ว่าจะทำได้ออกมากี่ชิ้นนะคะ ชีสสติ๊กของเราเพราะว่าจะขึ้นเอ่อเป็นทรงครัวซองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เนี่ย ไฮโปรตีน มันจะ แป้งมันจะขึ้นง่ายแม่เนี่ยสังเกตดู แล้วสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนี่ย เนี่ยค่ะมันจะไม่เหมือนแป้ง เอ่อแป้งสาลีทั่วไปนะ จะมีแป้งขนมปังธรรมดาก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่แบบ high protein นะคะ high protein นี่แนะนำว่าแบบสำหรับคนที่ อืม ยังไงอะสำหรับคนที่ อะช่ำชองก็แล้วกัน อะ อย่างนั้นแหละ เพราะว่า high protein มันจะ แป้งเขาจะเอาใจยากหน่อยนะคะ ซื้อแม่ๆ คนไหนที่มือใหม่ ในเรื่องขนมปังอยู่ ก็ใช้เป็นแป้งขนมปังธรรมดาก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจิน ไม่ค่อยใช้นะคะ จินจะใช้เป็นแป้งขนมปัง ไม่งั้นก็จะเป็น high protein นะคะ วันนี้อยากได้แป้งที่นุ่ม ก็เลยใช้เป็น high protein นะ เนี่ยค่ะ นวดไปแล้วมันจะเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยแม่ นวดไปอีกสักนิดนึงเราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการนวดนวดอย่างนี้เลย ค่อยๆค่อยๆ บ้านไหนมีเครื่องตีก็ดีเลยนะ ใส่เครื่องตีปุ๊บ เททุกอย่างส่วนผสมลงไปในเครื่องแล้วเปิดเครื่อง ตีในรอบต่ำก่อนนะคะ ตีในรอบต่ำแล้วก็ค่อยไป หา ปานกลาง นะ นี่ ความหนาประมาณเท่านี้ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ง่ายๆ เนยสองช้อนโต๊ะ น้ำมันสามช้อนโต๊ะ ใช้เป็นบ้านไหนไม่มี olive oil ใช้เป็นน้ำมันปาล์มธรรมดา น้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ คือแล้วแต่ว่าบ้านไหนจะมียังไงนะคะ พอใส่เนยไปแล้ว มันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะขนมปัง ของเรา เนี่ย แป้งโดของเรามันก็เลยแบบว่าแตกๆออกอย่างนี้ แต่ก็ นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะเริ่มสวยเองค่ะแม่ นี่ ถ้าบ้านไหนไม่ชอบเนย ไม่ใส่ก็ได้นะ ก็ใส่ olive oil ลงไปค่ะ สำหรับบ้านไหนที่แบบว่า สุขภาพจ๋าอย่างเงี้ย นวดไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าว้ายแม่แป้งมันเละอะมันไม่ขึ้นโดอะค่ะ ใจเย็นค่ะแม่ นวดต่อไป เดี๋ยวมันจะขึ้นเอง เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นรูปโดให้เราเองนะคะ นวดไปเรื่อยๆ พอใส่เนยไปปุ๊บ แม่ๆดูในกล้องก็พอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับขนมปัง ก็คือเนื้อขนมปังเนี่ยมันจะนุ่มอย่างนี้นะคะ เนี่ยพอเราใส่เนยไป เมื่อกี้แป้งมันจะเหนียวใช่ไหมอ่ะตอนนี้เขาเริ่มยืดหยุ่นแล้วเห็นไหม เนยมันช่วยได้เยอะค่ะ นี่ ยี่ห้อไหนก็ได้ เนยรสเค็มเนยรสจืดได้หมด แต่ที่จินใช้เป็นเนยรสเค็มนะคะ เวลาเอามาทาขนมปังแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันดีกว่าเนยรสจืด เดี๋ยวเราอบเสร็จเราก็จะมีทา เนยด้วย จะทำให้ขนมปังของเรามันแบบ น่ากินขึ้นมา สูตรนี้จะใส่ธัญพืชก็ได้นะแม่นะ ถ้าจะใส่ธัญพืชก็คือแบบเอาลงเลยค่ะ เอาลงตอนนี้เลย เรานวดได้ประมาณ เจ็ดแปด นาที ก็เริ่มเอาธัญพืชลงเลยนะ ใครมีเม็ดอัลมอนด์ ใครมีเม็ดถั่ว อ่า อยากใส่งา อะไรอย่างเงี้ย อ่า อยากใส่เมล็ดเจีย ใส่ลงไปตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็นวด แต่ไม่ต้องตกใจ เวลาที่เราพักแป้งให้มันขึ้นเนี่ย แป้งมันจะไม่ค่อยฟู เพราะว่ามันหนักนะคะ ถ้าเราใส่ <coughs> ธัญพืชอะไรเงี้ย ไม่ต้องตกใจค่ะ อบได้เหมือนกัน เพียงแค่แป้งมันหนักนะคะ มันจะไม่เหมือนแบบแป้งโดธรรมดานะ ใครขี้เกียจนวดทุบกำปั้นทุบ อย่างนี้ได้เหมือนกัน แล้วแต่ถนัด เนี่ยค่ะ จินจะไม่ใส่แป้งเพิ่มลงไปแล้วนะ จะไม่ใส่แป้งนวลเพิ่มลงไปแล้วนะ สังเกตว่ามันจะเป็นแบบ มันไม่ได้เละหรอกค่ะ แต่ว่าเราใส่เนยไปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนื้อสัมผัสมัน เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เขาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นครัวซองเป็นขนมปังนมอะไรอย่างนี้นะ แต่อันนี้เราก็เป็นแบบขนมปังชีสธรรมดานะคะ เราก็จะไม่ได้นวดให้มันแบบเป๊ะเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ นี่ก็จะประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เนี่ยให้แป้งเขาแบบขึ้นเป็นโดประมาณเนี้ย ใช่ ก็คือ เนียนละ ประมาณนี้ นวดสัก เจ็ดนาที สิบนาที ไม่ต้องนวดเยอะ เดี๋ยวกล้ามขึ้น พอ แค่นี้ค่ะ แม่มาสังเกตกันนะว่า เอ่อ ก้อนโดมันจะประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้สักประมาณ วันนี้อากาศร้อนก็จะพักสักประมาณ ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาทีอย่างนี้นะคะ มาดูกันว่าแป้งเขาจะขึ้นฟูได้ขนาดไหนนะแม่นะ ถ้าอากาศเย็นก็ต้องพักนานหน่อยค่ะ สี่สิบ สี่สิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะแม่นะ ถ้าอากาศเย็น เนี่ย ได้แล้วค่ะ แป้งโดไว้ทำขนมปังง่ายๆ ใช้พาเมซานชีสแล้วแบบว่ามันจะแบบยืด ยืดหยุ่นยืดหยุ่นของแท้นะคะ อ่า หั่นประมาณนี้ นี่ เขาเป็นแท่งให้อย่างนี้เลยอะ แปดเหรียญก็คุ้มอยู่นะแม่นะ น้องว่าคุ้มนะ สำหรับใครที่ ถ้าบอกว่าแพงมันไม่แพงอะแม่ มัน มันเท่ากับราคาของมันนั่นแหละ หั่นไปเลย กินเหมือนกันนะ เดี๋ยว หั่นไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่พอเราก็มาดูก่อนว่า จะยังไงต่อไปนะ โชว์ก่อน นี่แป้งโดของเรา ชีสหึ่นเลย ทุบมันออกก่อน ให้ชีสมันออกนะคะ โรยแป้งนวลไปก่อนนิดนึง เสร็จแล้วเทลงไป มา วันนี้เราจะทำเป็น เอ่อ ครัวซองนะ เป็นขึ้นรูปแบบครัวซองใช่ไหม เราก็จะไม่แบ่งก้อนแล้วนะแม่ค่ะ ถ้าอย่างนี้มันจะง่ายนะสำหรับมือใหม่นะ ไม่ต้องมานั่งแบ่งนั่งคลึงแป้งให้มันยุ่งยากนะคะ นี่ทำอย่างนี้เลย เหมือนพิซซ่านะแม่ อ่า ประมาณนี้ อืม อ่ะยืดๆเขาหน่อย จินหาไม้นวดแป้งไม่เจออะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเล็กมันเอาไปไว้ไหนนะคะ มันเป็นอย่างนี้ทุกบ้านอะลูกอะของใช้เครื่องในครัวเรือนที่จะชอบมาก แต่ว่าอันไหนที่เป็นของเล่นตัวเอง ไม่ค่อยอยากจะเล่นอะยังไงดิ ยังไงเนี่ย หาไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้มือนี่แหละคลึงไปเลยแม่ นะ ถ้าใครแบบไม่มีจริงๆ ใช้มือไม่ถนัด ก็ใช้ขวดได้ค่ะ ขวดซอสขวดอะไรก็ได้ที่มันเป็นลักษณะขวดนะแม่ นั่นแหละ โรยขนมปังแล้วเราก็ คลึงเข้าไปเลยนะคะ ถ้าเป็นไม้คลึงมันจะอย่างนี้เนาะ มันจะง่ายใช่ไหม อ่า แต่นี่เราหาไม่เจอนะ วันนี้หาทั้งวัน อันไหนที่หานี่มันจะไม่เจอหรอกแม่ พอเราไม่หานี่มันจะมาเองเลยนะคะ อัตโนมัติของมันอะ อ่ะ ประมาณนี้ สูตรนี้ เอาไปทำพิซซ่าก็ได้นะ แค่เปลี่ยนไปใช้เป็นแป้งสาลี ค่ะ ถ้าจะทำพิซซ่านะ เปลี่ยนไปใช้เป็นแป้งสาลีค่ะ ง่ายๆ เนี่ย ถ้าจะเป็นพิซซ่าชีสใช่ไหม แค่ใส่ชีสแล้วก็ห่อไปขอบอะ แค่นั้นจบ แต่วันนี้จะไม่ทำพิซซ่าค่ะ วันนี้จะทำเป็นขนมปัง โอเค ก็จะ รีดได้บางประมาณนี้นะคะ เราน่าจะได้เยอะอยู่นะแม่นะ ที่ กะกะดูนะตอนนี้ อ่ะ แบ่งครึ่งไปค่ะ ประมาณนี้เนาะ ทำเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าเราจะ ทำเป็นเหมือนครัวซองนะ ขึ้นรูปเป็นแบบครัวซอง มาดูกันว่าสูตรนี้เราจะทำขนมปังออกมาได้กี่ก้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บ้านไหนที่ โอ้ไม่อยากทำเยอะแม่ทำนิดหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ ลดสูตรลงมา จากสองกลายเป็นหนึ่ง น้ำจากครึ่งแก้วก็ เอ่อ เกือบเต็มแก้วใช่ไหม ลดมาครึ่งแก้วแค่นั้น แค่เปลี่ยนสูตรลงมา ไม่งั้นแป้งนี่มันเข้าตู้เย็นได้นะแม่นะ หั่นอย่างนี้แล้วก็เอามาขึ้นรูป แล้วเข้าตู้เย็น ได้เลยค่ะ ง่ายๆ มา วิธีขึ้นรูปครัวซองยังไงคะ ง่ายๆค่ะ ประมาณนี้ ถ้าครัวซองมันรีดแป้งประมาณสามครั้งสี่ครั้ง แต่นี่เราไม่ได้ทำครัวซอง เราทำเป็น เอ่อ ขนมปังนะ ขึ้นรูปครัวซองเฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องไปทำเยอะหลายขั้นตอนนะคะ ครัวซองนี่จะหลายขั้นตอนหน่อย แต่ขนมปังนี่จะง่ายๆค่ะ แป๊บเดียว อ่ะ หมุนไปอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะคะ บิดตรงนี้หน่อย กันชีสทะลักออกมานะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ได้ละ เป็นครัวซองละ เห็นไหม จับโดยืดหน่อยนะ อ่า ยืดโดหน่อย จะได้ไม่หนาเกินไปค่ะ ใส่ชีสลงไป อืม ม้วนค่ะ ประมาณนี้ นี่นะ แค่ม้วน แค่นี้ค่ะ ได้ละ มาเลยลูก มา ชิวๆค่ะ อ่ะ ม้วนไปลูก เอาไส้ของเธอไปจ้ะ ได้ละ โอเค ประมาณนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาไปพักในเตาอบไว้ประมาณอีก สามสิบ นาทีนะ เรียงอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวเอาพักไว้ ในตู้อบของเรานะคะ เอาพักไว้ก่อนค่ะ เราเดินทางมาถึงตอนที่จะอบกันแล้วนะ อันนี้เป็นไข่เหลืองค่ะ จะใช้เนย หรือว่าไข่เหลืองก็ได้ เอามาทาเพื่อให้สีของขนมปังของเราเนี่ยมันสวยนะคะ นี่ทาไปที่โดของเราเลย อบเสร็จเราค่อยมาทาเนยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นแบบว่าสีฉ่ำแล้วก็ขนมปังของเราเนี่ยมันขึ้นเงานะคะ นี่แต่ตอนนี้ก็คือทาไข่เหลืองไปก่อน ไข่เหลืองว่าจันนะหันลิ้นดีเนาะ จริงๆจะทำเป็นก้อนเล็กๆ เหมือนกับพิซซ่าฮัทก็ได้นะแม่นะ แค่เราแบ่งแป้งให้มันเป็นชิ้นค่ะ เพราะว่าเวลาเขาฟูใหญ่มาเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเต็มอย่างนี้เลย ถ้าเราทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนั้นอ่ะ ขนมปังสูตรนี้ที่เราทำอ่ะ เราจะอบได้ประมาณสามครั้งเลยนะแม่ ค่ะ สำหรับลูกเรากินนะ หนึ่ง สองคน สามคนอะไรเงี้ย อืม เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบเลยจ้า โอเค เตาเริ่มร้อนละ ไฟบนล่างนะคะ ทีนี้เราก็เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนมปังของเราเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จเราต้องทาเนยใช่ไหม แล้วเนยมันเป็นก้อนแข็งอย่างนี้ใช่ไหมคะ วาง เอามาใส่กับถ้วยแก้วอย่างนี้นะ วางที่หลังเตาอบนะคะ ถ้วยแก้วหรือถ้วยสแตนเลสก็ได้นะ นี่ เอาวางไว้ในอุณหภูมิห้องแล้วก็หลังเตาอบอย่างนี้นะ อย่าไปจับนะมันร้อนนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ขนมปังของเรา โอ้โห อบมาแล้วติดกันเลยจ้า ติดกันเลย เป็นแพเลย แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราอบกินเองค่ะ ไม่ต้องขึ้นรูปสวยขนาดนั้นก็ได้เนาะ นี่น้องก็ติดกันอย่างนี้เลยนะ ยังเหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาที เปิดไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองนะคะ ไฟเขา นะคะ โอ้โห เริ่มเหลืองแล้วว่า อยากชิมแล้ว ว้าว ชีสไส้ทะลักมาก ขนมปังของเราอะ ใส่ชีสไม่ยั้งไง ไม่ห่วงชีสเลย ไม่เป็นไรนะคะ ทำกินเองเนาะ ทาเนยค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ทาเนยเข้าไป ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราค่อยแกะนะคะ ให้อุ่นสักพักสักแป๊บหนึ่งเราค่อยแกะน้องออกมานะคะ นะคะ ทาเนยไปก่อนนะ พอมันเคลือบหน้าขนมปังอย่างนี้แล้วมันน่ากินนะแม่ ใดๆแล้วคือในบ้านหอมมาก เนยเมื่อกี้เราเอาไปวางไว้บนเอ่อหลังเตาอบนะคะ เห็นไหม เขาจะละลายออกมาได้ดีมากเลยอะ นี่ ทาไป ให้มันเคลือบหน้าขนมปังของเรานะคะ ถ้าใครอยากให้แบบก้อนมันเป๊ะๆก็เอามาตวงได้นะคะ แต่เราไม่ได้ขายเราก็แบบว่า นั่นแหละทำ ก้อนละกี่กรัมก็ได้นะคะ เพราะเรากินเองเนาะเราไม่ได้ไปขายเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็ทาเนยฉ่ำๆเลยนะคะ เนยเป็นเนยเค็มนะคะ จินจะใช้เป็นเนยเค็มเพราะว่าชอบรสชาติเค็มๆของเนยนะ ถ้าเนยจืดแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยค่ะ ทาไปให้ทั่วเลย เห็นไหมว่าสีขนมปังมันจะสวยมากอะแม่ เนี่ย เนี่ยค่ะ ดู ดูความแบบ ชีสทะลักมาก ดู อือหือ หอมมาก เดี๋ยวชิ้นนี้จะเอาให้ฮาน่า เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค่ะ นี่ชีสที่มันแตกออกมาอย่างนี้เดี๋ยวจินจะเอาไปให้ฮาน่านะ เพราะว่าเขาชอบกิน โอ้โห ร้อนมากเลย เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ ผึ่งไว้ให้เขาเย็นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างเขาจะเป็นน้ำนะ ต้องเอามาใส่ไว้ในตะแกรงอย่างนี้นะคะ ให้เขาเย็น ทั้งข้างบนข้างล่างเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วแป้งเขาก็จะเป็น สีเหลืองๆประมาณนี้นะคะ นี่คือไฮโปรตีนนะ แป้งเขาจะเบาค่ะ นี่ อ่ะโจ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 